เสร็จจากปั้นคูบ่อปลา ก็เข้าคอกวัวต่อ น่าจะเข้าได้พอดีอ่ะ พอดีเลย เข้าได้พอดีเลย นี่ เข้าไปอีก เข้าไปโกยมันเลย โกยถอยหลังเลย เข้ามา เข้ามา เฮ้ย ถ้าขุดเบี่ยงได้นี่สบายเลย เยอะแยะเลย เสียดายรถดับป๊ายันติด เอาลงอีกนิดหน่อย โอ้ ปุ๋ยนี่ก็หลายตันนะ ปุ๋ยอย่างสวยเลย อ๋อ เออ นี่แหละ ดับนี่แหละ พอแล้ว ถึง พอดีเลย คอกนะ เกือบชนเลย พอดีเลย ถ้าได้สูงเท่านี้นี่ โอ้โห อย่างสบายอ่ะ ปุ๋ยประมาณ 20 เซน โกยยากนิดหน่อยครับ เพราะว่าเราต้องระวัง คอกพอดีเลยคอกเนี่ย เสียดายรถดำไม่ว่างนะ เฮ้ย บ๊อบ <laughs> ติดบน คุณลืม คอกไม่ต้องรื้อเด้อบอมเด้อ <laughs> คอกเก็บเอาไว้ เออ ถอยไป โกยได้ก็เยอะเหมือนกันนะปุ๋ยนี่ โกยไปแล้วนี่ ปุ๋ยเยอะนะนี่ ก็เข้าดูตรงนี้ว่ามันจะโกยได้ขนาดไหน ตอนนี้ต่ำ แล้วก็ค่อยโกยครับ นี่ถ้าได้ไอ้ U15 นี่น่าจะพอดีเลยแหละ คล่องเลยแหละ ในนี่ มันตัวเล็ก น่าจะปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเลยแหละ เข้าคอกวัวคอกควายนี่สบายเลย ก็ฝากกดติดตามนะครับ